อวิคิตจิตตาปริตังพานันตุ สัพเพงกาเมนจรูเปคิลิสิขรตาเตจันตะเลเควิมาน เน อิเปละเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตถุมเขเต ภูมาจายันตุเทวาชาลทาลวิสเมยคคันทพนา คาน ทิฏฐานตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโอเมตุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทันตัง ธรรมสวนกาโลอายัมพทัน ตัง ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา